จะเดินแสวงบุญนะครับฟังนะไอ้บักแป้งมึงฟังกูนี่ นะครับแล้วก็หลายๆช่อง นะครับผมรู้นะครับว่าคุณเอาไปทำคอนเทนต์แต่คอนเทนต์ของพวกคุณเนี่ย นะครับมันบาปรู้ไหมคอนเทนต์บาปๆอย่างนี้จะทำเธอ นะครับแม้แต่เขาจัดงานวันเด็กมึงก็ไปว่า นะครับจำเลยนะครับนะครับฆ่าเด็กมาจัดงานวันเด็กใช่ไหมเด็กได้ผลประโยชน์นะครับเด็กได้ผลประโยชน์เห็นไหมผ่านมาแล้วนะครับทุกคนนะครับ happy ending นะครับเวลาเขาทำอะไรมึงก็หาไปพูด นะครับแต่พวกมึงไม่เคยทำ นะครับการเดินแสวงบุญเนี่ยนะครับนะครับแค่คิดเนี่ยก็ได้บุญแล้ว นะครับแค่คิดก็ได้บุญแล้ว จริงไหมพี่ นะครับจริงไหมครับแค่คิดจะทำเนี่ยก็ได้บุญแล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องนะครับนะแต่พวกมึงเนี่ยนะครับนะ นอกจากไม่คิดไม่เคยคิดจะทำนะครับยังมาขัดขวางเขาอีกมารชัดๆกูจะบอกให้นะกูจะบอกให้เลวชิบหายเลยพวกมึงเนี่ยเปรตอสุรกายเลยนะครับนะสวัสดีพี่เอ็นนะครับนะสวัสดีท่านเลยนะครับนะ พี่ธนงสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับพี่เอ็นออฟไลน์นะครับนะพี่ยงสุรพลนะครับเดี๋ยวจะจัดหนักให้คลิปนี้เนี่ยนะครับนะใครที่นะครับพี่สนิทชนอุ่นสวัสดีครับใครที่มาว่าลุงเดินแสวงบุญเนี่ย แต่พี่แก้วใสสวัสดีครับ นะพี่ชุติมนต์สวัสดีครับนะครับเยี่ยงรู้มากสวัสดีครับ นะครับ พี่สุดใจคนแพร่สวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับพี่ธนิกสวัสดีครับนะครับ มันอิจฉาตาร้อนสุเทพโอ้ยนะครับนะบาปกรรมไม่รู้เหรอนะครับแล้วคนที่ไปเชียร์มันก็บาปด้วยนะกูจะบอกให้ นะครับที่ทิเบตเขาก็มีการเดิน นะครับเดินแสวงบุญ นะครับเขาจะเดินนี่เขาต้องคิดก่อน นะครับนะครับการทำดีมี3แบบนะครับนะครับมีมโนกรรมนะครับวจีกรรมและกายกรรม นะครับนะครับคุณเนี่ยนะครับคุณไม่ได้มาเดินร่วมเนี่ยนะครับนะก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ให้มีมโนกรรมหน่อยมีความคิดในสิ่งที่ดีๆหน่อยแล้วก็พูดวจีกรรมนะครับพูดในสิ่งที่มันดีๆหน่อยครับการที่ลุงจะเดินเนี่ยลุงต้องคิดก่อนนะครับแล้วผมก็นั่งฟังลุงมาลุงบอกลุงเคยคิดจะเดินตั้งแต่นานแล้วนะครับสมัยนะครับอดีตเนี่ยนะครับนะพระธาตุพนมเนี่ยนะครับนะสันนิษฐานว่าจะมีอุรังคธาตุนะครับคือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้าประดิษฐ์อยู่นะครับในสมัยอดีตเนี่ยมีพุทธศาสนาจารย์โต นะครับนะรู้จักไหมสมเด็จโตนะพรหมรังสี นะครับก็เคยนะครับเดินจากกรุงเทพนะครับมานครพนมมาสักการะนะครับอุรังคธาตุ นะครับก็ไม่เห็นนะครับพระพุทธศาสนาโตท่านจะนะครับนะนั่งเกวียนมาที่ไหนล่ะ นะครับท่านก็เดินมาเพื่อแสวงบุญ นะครับเกจิต่างๆนะครับเขาก็นะครับเดินทางมาเพื่อแสวงบุญ นะครับนะเขาก็ทำกันชาวบ้านที่นี่เขาก็ทำกันนะครับเดินไปแสวงบุญกันทั้งนั้น นะครับนะเดินพิจารณาไป นะครับนะครับใช่ไหมครับนะครับคิดที่จะทำเนี่ยนะครับก็ดีแล้ว นะครับมันเป็นความตั้งใจของลุงลุงอยากจะเดินนะครับตั้งแต่แรก นะผมจะบอกให้ นะครับลุงคิดเนี่ยก็ได้บุญแล้วจริงๆลุงไม่ทำลุงแค่คิดเนี่ยก็ได้บุญแล้วนะครับนะคิดที่จะไปนะครับนะกราบนะครับนมัสนะครับนะองค์นะครับพระธาตุพนมเนี่ยนะครับนะไปไหว้พระธาตุพนมแค่คิดเนี่ยก็ได้บุญแล้วพวกมึงเนี่ยหัดคิดบ้าง กูจะบอกให้ หัดคิดในสิ่งที่ดีๆบ้าง นะครับทำสิมึงก็เดินมั่งสินะครับนะมึงจะบอกอะไรนะนั่งรถไปก็ได้อะไรไปก็ได้มึงก็นั่งไปสินะครับเคยคิดจะไปบ้างไหมเคยคิดจะไปกราบนมัสการบ้างไหมนะครับพวกมึงยังไม่เคยคิดเลย นะครับแล้วทำไมมาขัดขวางเขามาพูดเขาทำอะไรแม่งพูดไปหมดเลยนะครับไปทำคอนเทนต์แม่งคอนเทนต์บาปพวกเหี้ยเนี้ย นะครับสวัสดีครับนะครับพี่ VR สวัสดีครับพี่อำนวยสวัสดีครับนะครับป้าอุ้ยสวัสดีครับนะพี่ติ๊กยักษ์สวัสดีครับ นะครับนะครับสวัสดีครับนะครับนะประเทศไทยเราสันนิษฐานเนี่ยนะครับนะครับว่ามีอัฐิพระพุทธเจ้า นะครับนะอยู่นะครับสามนะครับนะเจดีย์ด้วยกันมาฟังสุเทพทองคำเนี่ย นะครับนะ นะครับที่หนึ่งนะครับนะทางภาคอีสานเนี่ยสันนิษฐานว่าอุรังคธาตุ นะครับอยู่ที่นะครับพระธาตุพนม กระดูกหน้าอก นะครับอุรังคธาตุนะครับอยู่ที่พระธาตุพนมนะครับภาคกลางเนี่ยนะครับอยู่ที่นะครับนาองค์ปฐมเจดีย์ ที่จังหวัดนครปฐม ภาคใต้อยู่ที่พระศรีมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาสันนิษฐานว่านะครับสามเจดีย์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับนะสามจังหวัดนี่แหละนะครับน่าจะมีอัฐิของพระพุทธเจ้านะครับอยู่ในประเทศไทย นะครับนะเป็นนะครับนะครับวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับนะครับสามอัฐินี่แหละนะจะบอกให้ นะครับแล้วการที่จะเดินทางไปแสวงบุญเนี่ยนะครับก็เดินทางมาตั้งแต่ นะครับนะพุทธกาลแล้วนะครับในอดีตแล้ว นะครับนะมีพุทธศาสนาจารย์โตสวัสดีครับพี่สาวใจยิ่งใจสวัสดีครับนะครับพุทธศาสนาจารย์โตสมเด็จโตพรหมรังสีก็ยังเคยนะครับเคยเดินทางมากราบนะครับนะพระธาตุพนมแล้วก็สร้างเหรียญขึ้นมาเหรียญนะครับสมเด็จโตวัด สมเด็จโตระฆังครอบนะครับแต่สร้างนะครับที่วัดธาตุพนมก็มีเหรียญนะครับนะผมเคยนะครับเคยดูอยู่เคยเปิดศึกษาอยู่กูจะบอกให้ นะครับแค่คิดที่จะไปเดินนะครับแสวงบุญเนี่ยก็โอ้โหได้บุญแล้วคิดซะบ้าง นะครับไม่ทำก็ได้คิดทำบ้างความดีนะคิดทำบ้าง นะครับไม่ใช่มาขัดขวางเขาพูดแล้วผมโมโหแล้วเนี่ยนะครับนะ สวัสดีครับพี่เล็กวัชรพลสวัสดีครับพี่24แฟมิลี่สวัสดีครับพี่คาราลิลี่สวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับนะครับพี่เล็กวัชรพลสวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับพี่สายยุทธศิริธรรมสวัสดีครับ นะครับพี่ปิยะสวัสดีครับพี่สลีสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านเลยนะครับนะครับพี่ทองสุขชุมพลสวัสดีครับพี่วรนันท์สวัสดีครับ นะครับ อุ้ยขอบคุณครับนะครับพี่เมลิเตอร์สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะโอ้4 ยูโรเลยนะครับพี่กวินนาสวัสดีครับ พี่พยาวสตอรี่สวัสดีครับพี่นาคีสายทานสวัสดีครับพี่ซัมซุงบุรณสมภพสวัสดีครับนะครับเนี่ยพี่มณีการนะครับสวัสดีครับพี่พิลมนะครับสวัสดีครับ พี่พัทราสวัสดีครับนะครับเนี่ยนะครับโอ้โหเลวจริงๆเลยนะครับนะครับมันนะครับมันทุกอย่างเลยพี่ นะครับสกัดกั้นเขาทุกอย่างเลยแต่ว่าเขาทำความดีเนี่ยนะครับนะครับแต่ตัวมันเนี่ยแม้แต่คิดยังไม่เคยคิดจะทำ นะครับแม้แต่คิดยังไม่เคยคิดจะทำคิดจะทำมั่งความดีเนี่ยเดินมั่งก็ได้พวกมึงเนี่ย ทำได้เหมือนเขาไหมล่ะ กลัวอีกแล้วกลัวเขาจะเรียอะไรเงินอีกแล้วเรียอะไรเงินถ้ามีคนจะให้เนี่ยนะครับก็เอาไปทำบุญเขาไม่ได้เอากับเข้ากระเป๋า นะครับอันนี้มันโครงการดีๆนะเว้ย นะครับทำไมไม่สนับสนุนนะครับนะคนจะเดินได้ต้องมีร่างกายที่พร้อม นะครับไม่ใช่นอนๆอยู่นึกจะไปทำบุญก็ไปทำบุญนะครับนี่เขาเตรียมพร้อมก่อนนะครับเมื่อเช้าลุงก็วอร์มร่างกาย นะครับใช่ไหมครับ ต้องวอร์มร่างกายนะครับฝึกร่างกายตัวเองเพราะร่างกายของลุงไม่ใช่ร่างกายของโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงเอามาเดิน นะครับนะใช่ไหมครับผมพูดถูกไหมแล้วหมอเซนทันสวัสดีครับนะทางอีสานเขาก็เดินกันนั่นแหละนะใช่ไหมพี่หมอเซนทัน นะครับจริงๆนะครับมึงไม่รู้หารู้อะไรเลยนะครับเนี่ยนะครับแล้วมาว่าเขาเนี่ยนะครับแค่พูดดีมึงพูดเป็นไหมนะครับพูดดีมึงพูดเป็นไหมแต่ชุติการสวัสดีจ้ะ นะครับ กุ้งเต้นเย็นนี้สวัสดีครับ ครับพี่อุเรือนบุญดบเบิดดมสวัสดีครับพี่อุไรวันวรคำสวัสดีครับพี่กิติยาสวัสดีครับพี่อัจฉราสีพตแต่พี่วันสวัสดีครับนะครับนะวันนี้จะ5 สอตัวเองแล้วเนี่ยนะครับนะ แต่พี่อ้อมวีโวสวัสดีครับนะครับอยากตบปากมันเพียเปียปี้นะครับนะไปตบเลยพี่นะครับนะนะครับนะนะครับพี่เจตนาสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับพี่ธีรชัยสวัสดีครับทุกท่านนะครับพี่ประนอมอิสโลสวัสดีครับ นะครับ